สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพงศธร มณีแสงค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นและการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีความหมายว่าอะไร และมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับความหมายของการแสดงความคิดเห็น เป็นความรู้สึก ความคิด และมุมมองของเรา รวมไปถึงการมีเหตุผล โดยมีเหตุผลเป็นของเราเอง การวิพากษ์วิจารณ์ เป็นการประเมิน การวิเคราะห์สิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างมีเหตุผล และมีหลักการหลาย ๆ หลักการ โดยอิงจากข้อเท็จจริง เพื่อชี้จุดดี จุดด้อย และแนวทางการปรับปรุง โดยมีเหตุผลที่ชัดเจนและเป็นกลาง มาที่ข้อที่เหมือนและแตกต่างกัน ระหว่างการแสดงความคิดเห็นและการวิพากษ์วิจารณ์ มาที่ความเหมือนก่อน ทั้งสองเป็นการแสดงความคิดเห็นของบุคคลต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มุ่งให้ข้อมูลและแนวคิดต่างๆ รวมไปถึงการสื่อสร้างประโยชน์อีกด้วย และข้อแตกต่างของทั้งสอง อย่างที่บอกความหมายของทั้งสองไป การแสดงความคิดเห็นนั้นเป็นการใช้ความคิดและเหตุผลของตนเอง แต่การวิพากษ์วิจารณ์นั้นใช้เหตุผลและหลักการต่างๆ อีกมากมาย ที่อิงจากหลักความเป็นจริงที่ชัดเจนและเป็นกลาง สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์ให้สนุกและสร้างสรรค์ ดิฉันนางพงศธร มณีแสง ขอบคุณค่ะ